ส่วนที่ระยองนะครับท่านผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวลงไปดำน้ำดูปะการังแล้วเสียชีวิต ตำรวจโรงพักเพเมืองระยองรับแจ้งเหตุนักท่องเที่ยวจมน้ำที่บริเวณถ้ำค้างคาวเกาะกูดี
เขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดค่ะ
ไปตรวจสอบนะครับคือญาติเนี่ยกำลังช่วยเข้าฝั่งซึ่งพอถึงฝั่งที่ตำบลเพ นักท่องเที่ยวชื่อคุณกฤษณะชัยพลอายุ สี่สิบ ปีท่านเสียชีวิตแล้ว
ถามญาติญาติบอกมาจากพิจิตรกันค่ะมาทั้งหมดห้าคนผู้ใหญ่สองเด็กสามนะคะมาพักที่เกาะเสม็ดวันที่เกิดเหตุก็เช่าเหมาเรือออกไปดำน้ำดูปะการังกันที่บริเวณเกาะกูดีญาติญาติบอกว่ากำลังดำน้ำดูปะการังกันอยู่ก็เห็นว่าคุณกฤษณะซึ่งยังสวมเสื้อชูชีพอยู่แล้วก็สวมแว่นตาดำน้ำเนี่ยนะคะลอยในลักษณะคว่ำหน้าอยู่เป็นเวลานานก็เลยเข้าไปตรวจสอบหมดสติไปแล้วญาติก็รีบช่วยเหลือเอาขึ้นเรือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลที่ฝั่งบ้านเพปรากฏว่าเสียชีวิตค่ะสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจพิสูจน์ของโรงพยาบาลระยองนะคะ
แม้จะมีรายงานเรื่องมีกลิ่นสุราแต่เราอย่าไปสรุปดีกว่า
ค่ะ
รอให้แพทย์ท่านยืนยันนะฮะว่าสาเหตุเกิดอะไรขึ้นอย่างไร แต่ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับใช้ชีวิตนี้ประมาทไม่ได้จริงๆ